ครับผมก็ขอนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมก็ขอสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็คุณพี่เพื่อนๆทุกท่านด้วยครับผมสวัสดีทุกท่านด้วยคุณน้าสวัสดียังคุณอาด้วย ก็มาดูกันเฉยๆนะครับผมจนวันนี้ก็เดี๋ยวจะพาออกไปดูที่ทุ่งนาด้วย พอดีอาการเป็นไข้ก็เริ่มจะดีขึ้นมานิดหน่อยนะ เดี๋ยวจะออกไปหายามากินอีกแป๊บนึงครับผมก็ขอบคุณคุณพี่ด้วยครับผมที่ทักทายให้กำลังใจกันมาขอบคุณคุณป้าด้วยคุณแม่ด้วยเดี๋ยวค่อยไปพูดคุยกันอันนี้ดูดอกกันเฉยๆนะ เดี๋ยวค่อยมาสรุปพูดกันในวันที่มีเวลาก็แล้วกันว่า ทำแบบไหนจะให้ออกดอกยังไง ตอนนี้ช่างผมรู้สึกว่าการรับชมน้อยมากเนาะแทบจะไม่มีเลยแต่ก็ไม่เป็นไร โอ้ยบอกว่าชัดไหม มาไปยังเนาะเดี๋ยวก็เฮ็ดไปเรื่อยเดี๋ยวทำงานต่อไปนะ ที่บ้านนะ <laughs> รถไม่เคยล้าง <laughs> เดี๋ยวจะพาไปทุ่งนานะ เดี๋ยวไปดูต้นนั้นก่อนแป๊บนึง เป่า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  โอ้ยลูกชายใครเนี่ยลูกชายใครเดี๋ยวให้พ่อจับก่อนลูกให้พ่อเล่นก่อนให้พ่อเล่นก่อนเฮ้ยลูกชายใครเนี่ยทำไมมันน่ารักจัง ไอ้ไหนไอ้เบาไหนไอ้เบาไหนไอ้เบาแล้วจัดการไอ้เบาเลยจัดการไปเลย เดี๋ยวเวลาทำงาน อันนี้เป็นไม้ดอกชั้นเดียวนะที่เวลาออกดอกอ่ะ อันนี้เป็นไม้ที่ ผมเติมน้ำปุ๋ยหมักเข้าไปนะ ช่วงกำลังจะออกดอกทำให้ดอก ขั้วดอกเหนียวดีนะ โอเคประมาณนี้แหละเดี๋ยวพาไปทุ่งนาครับผม ครับผมก็เดี๋ยวมาแวะดูตัวนี้อีกรอบนึงนะ ที่ถ่ายไวไม่ใช่อะไรหรอกออกดอกมาให้ถ่ายไม่ค่อยมีจะบอกดอกให้ถ่าย อันนี้ก็เติมน้ำปุ๋ยหมักเข้าไปเช่นกันนะครับผมอันนี้ก็ โอเคนะ เดี๋ยวจะได้เริ่มเขี่ยเกสรแล้ว ก็ต้องดูก่อนว่าผมเองจะไหวไหม น่าจะไหวอยู่นะไม่ไหวก็ต้องไหวแหละ อันนี้ปลูกกล้วยปลูกอันนี้คือบักเขียบนะหรือว่าน้อยหนา ปลูกกล้วยปลูกน้อยหนาน้อยหนาเดี๋ยวปลูก คือผมเองก็มีพี่สาวบอกว่าให้เรื่องการลาออกจากงานก็ขอให้ระงับไว้ก่อนนะอย่าพึ่ง ผมเอง ก็ ที่เรื่องที่จะลาออกจากงานนะเพราะว่าสุขภาพผมไม่ค่อยแข็งแรงร่างกายผมไม่ค่อยแข็งแรงเคยเกิด อุบัติเหตุนะ ก็เป็นคนที่ไม่ค่อยแข็งแรงนั่นแหละนะ ก็เคยขาหักก็ขาหักมาด้วยแล้วก็ สุขภาพร่างกายก็ไม่ค่อยดีนะการทำงานก็จะทำให้ได้ไม่เต็มที่ ก็เลยจะรู้สึกอายเพื่อนเวลาไปทำงานก็ พยายามเร่งนะเร่งปรับปรุงพื้นที่ เพื่อจะ reset ตัวเองออกมานะออกมาเพื่อมาอยู่บ้าน มาทำงานอยู่บ้านที่บ้าน แล้วก็ต้องประเมิน รายได้ตัวเองก่อนว่า <laughs> ผมจะมีรายได้เดือนหนึ่งเท่าไหร่นะวันหนึ่งจะได้กี่บาทกี่ร้อย จะได้อยู่ได้ไหมนะต้องมีการประเมิน แล้วก็ต้องเร่งทำสายพันธุ์ตัวใหม่ออกมา เพื่อจะได้ขายอันนี้มาที่เตรียมไว้จะผสมสายพันธุ์ใหม่ ก็ พยายามปลูก ต้นไม้อะไร เอาไว้ ทำเป็นร่มนะปลูกร่ม ก็ ชีวิตก็ผ่านมามากมายนะผมก็อายุมากแล้วก็ สิ่งที่ผ่านมาก็คือสิ่งที่ผ่านมาแล้วก็ไม่เคยเสียใจผมไม่วอรี่นะกับสิ่งที่ผ่านมา ก็อย่าทำในสิ่งที่ ทำมาทุกวันนั่นแหละนะที่เราชอบ ปลูกครับ พอดีผมลืม เอา ตัวสูบน้ำมาสูบน้ำใส่ อันนี้จะเป็น คือไม่มีเวลาเอานะไม่มีเวลาดูเอาก็เลยปลูกทิ้งๆอ่ะต้นเล็กๆนี่แหละแต่ว่าถ้าเราต้องการให้ต้นเล็กแบบนี้นะให้เขาโตไวเนี่ยเอาไปขุดปลูกเลยนะ เอาเป็นว่าเป็นไม้ที่ไม่ค่อยสมบูรณ์ไม้ที่แค่กันนะแค่กัน นอกจาก ถ้าต้นไหนที่ดูสมบูรณ์หน่อยอย่างนี้ เปลี่ยนดินใหม่เราเปลี่ยนดินใหม่เราก็จะได้ไม้ที่สมบูรณ์ แต่ว่าถ้าไม้แบบนี้ไม่สมบูรณ์วิธีแก้ไขคือการเอาไปปลูกเลยนะ ขุดปลูกกันแหละขุดลงปลูกกับพื้นขุดลงกับพื้นดิน แต่ว่ากล้วยเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่ ลำไยจะปลูกอยู่4ต้นอยู่6ต้นมั้ง รอดอยู่2ต้นใหญ่ตรงนั้นแล้วก็ต้นนี้ต้นเล็กต้นหนึ่งรอด ต้นนั้นรอดอยู่ มีปลูกสับปะรดแกมกับกล้วยนี่แหละสับกับกล้วยก็มีจริงๆนะนาเยอะนะเยอะกว่าเพื่อนเนี่ยนาจะปลูก เยอะมากเต็มพื้นที่นั่นแหละ อันนี้ก็ มังคุดอะไรก็ปลูกเข้าไป ยัง ไม่สมบูรณ์เพิ่งทำนะเพิ่งทำ ไม่ค่อยได้ฉีดยานะเนี่ยต้องฉีดยานะจริงๆเนี่ยทุเรียนแตกยอดมาเราต้องฉีดยานะ อันนี้ตั้งแต่ปลูกมาไม่เคยฉีดยา ไม่เคยฉีดยาปลูกเพื่อให้เขาเป็นร่มนะไม่ได้ปลูกเอาไว้ทำอะไรหรอก อันนี้คือ บักซีดาครับผม นะบักซีดาเราเข้าใจเนาะบักซีดาคืออะไร จริงๆอ่ะ พอดีว่าจะให้หลานมาตัดหญ้าให้ ยังหาตัวไม่เจอ ก็จะให้หลานมาตัดก็กลัวเหนื่อยก็ อันนี้มีลูกแล้วนะ อันนี้ทุเรียนนะออกลูกแล้ว ออกดอกแล้ว <laughs> นี่คือทุเรียน จริงๆแล้วต้องฉีดยานะปลูกให้เป็นร่มไม่ได้คิดจะให้เป็นลูกอะไรหรอก ปลูกให้เป็นร่มไม่ใช่ว่า ทุเรียนก็ให้ร่มดีต้นทุเรียนก็ ให้ร่มดีเนี่ย ถ้าฉีดยาแตกกิ่งแตกยอดได้สวยมากนะอันนี้ ไม่ฉีด ขี้เกียจฉีด <laughs> นี่ผักปลูกไว้ ก็ ทำไว้นะก็ การออกจากงานก็ยังไงก็ต้องออกจากงานนะครับผมยังไงก็ต้องออกว่าผมมีแม่ที่ ท่านแม่ผมก็ป่วยด้วยป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หายแล้วก็ พ่อก็อายุมากแล้วก็ อะไรต่างๆมันก็ ค่อนข้างจะเข้ามาเยอะหน่อย รู้สึก อยากกลับบ้าน ผมไม่ชอบอะไรที่วุ่นวายนะไม่ชอบการแข่งขันไม่ชอบ โน่นนี่นั่น ชอบอยู่คนเดียวอิสระ มีเวลานอนพักที่เป เวลาพักผ่อน1 ชั่วโมงต่อวัน อันนี้ผมขุดอยู่ที่10 เมตรนะความลึกของ10บ่อของบ่อใน10 เมตร ก็มีปลาธรรมชาตินั่นแหละ ประมาณนี้แหละครับผมมาพูดคุยทักทายด้วยก็ขอบคุณคุณพี่ด้วยคุณพ่อด้วยคุณแม่ด้วยคุณป้าคุณน้าคุณอา คุณลุงด้วยขอบคุณที่ส่งกำลังใจเข้ามาส่วนงานที่ให้ทำนะครับผมยังไม่ได้ส่งให้ก็ขอโทษด้วยกับความล่าช้านะ เราเวลาอีกนิดนึงนะครับผมและต่อไปไม่นานก็คงได้มาทำงานตัวเองเต็มที่แล้วก็ได้อยู่ที่บ้านทุกวันทำงานทุกวัน ก็คลิปนี้จบแต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณและสวัสดี สวัสดีต้องไปหารถก่อนเพราะต้องกลับบ้านอ๋อ อันนี้ก็เป็น บักเขียบ ไอ้พันธุ์อะไรนะเกษตรอะไรไม่รู้จำไม่ได้แล้ว อันนี้ก็ ลำไยน้อยลำไยปลูกเยอะผมชอบ กินลำไย <laughs> ชอบทานกล้วยนะกล้วยอันนี้ก็ ติดไว้เป็นจุดนะไป ขอบคุณครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ